เริ่ม
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดถึงคุณความดีของพวกเรา อเวจี ส่งวันนี้ให้ Viper ไปสู่สวงสวรรค์ถึงตอนนี้ Viper ได้อยู่ในอ้อมอกของพระเจ้าแล้ว แด่ Viper ชีวิต Viper มีแต่ให้ไม่รู้จบ รักและเคารพ Viper ด้วยใจไม่ห่างหายกราบวันทาศพ Viper ด้วยอาลัยทางกายใจเคารพ Viper ด้วยผูกพัน ชีวิต Viper ชีวิต Viper เป็นแบบอย่างให้แก่เราเดินทางถูกถึงที่หมายได้ดั่งฝัน ประสบโชคมีสุขทุกคืนวัน เป็นมิ่งขวัญพันผูก เราร่มเย็น ต่อแต่นี้ไม่มี Viper แล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ต่อเป็นนี้สุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่ง Viper ในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใดทั้งใกล้ไกลมาส่งให้ Viper ไปดี เชิญครับ
โชคดีครับพี่ชายเอาไว้เล่นกันใหม่
มาเจอกันใหม่ครับ Viper
เจอกันใหม่ครับพี่ Viper
ไม่น่าเลยจอร์จเพื่อนโอ้
มาเจอกันใหม่ครับเพื่อน
นี่
โอ้พี่ลี่ครับ
ลาก่อน Viper
ฮะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
รักรักและคิดถึงเสมอครับ
อ่าทีนี้มามาทีนี้ถ่ายรูปล้อมไว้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 รูปนึงอ่าล้อมไว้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 ล้อมล้อมล้อมเหมือนตอนแรกอ่ะล้อมเหมือนตอนแรกสองแถวสองฝั่ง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 
ครับพี่ผมค้าง
ลาก่อน Viper ใช่ไหมพี่
ใช่ก็พิมพ์พิมพ์อย่างนี้นะ
มันมาเล่างานศพอะพี่เอาปืนยิงมันดิ
ใครอ่ะใครมาล้อมอ่ะ
ใครไม่รู้พี่
พร้อมยังพร้อมยังคนที่ผมบอกอ่ะ
จัดจัดดีไอไอแบร์เดินไปไหนไอแบร์
ไม่เล่นดีไม่เล่นดีอ่ะเดี๋ยวพิมพ์พร้อมกันนะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะโอเคไหมเอาเยซูหันหน้าออกข้างนอกเลยครับให้หันหน้าออกตรงๆเลยเย้สาม
พี่ใหม่ยืนตรงกลางได้ไหม
อ่ะเดี๋ยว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 พอผมบอกว่าพิมพ์ก็ enter เลยนะสามสองหนึ่งอ่ะถ่ายรูปนะ
ช้าเกินนะ
สวยสวย
ดูแปลงไม่พิมพ์ไม่รู้งานว่ะ
พิมพ์ไม่ทันพิมพ์ไม่ทัน
ย่อมกูไป
เดินไปตก